ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะวัดแทบแตกกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีเสี่ยใหญ่ใจบุญค่ะทุ่มเงินโปรยทานกว่า 200,000 บาททีเดียวค่ะ ที่บ้านดอนเมืองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา นายอำนาจพันนรสิงห์อายุ 51 ปีและนางดารารัตน์พันนรสิงห์อายุ 39 ปีสองสามีภรรยานักธุรกิจในอำเภอสีคิ้วซึ่งได้จัดงานอุปสมบทให้ลูกชายคือนายนิธิยศพัฒน์พันนรสิงห์หรือนาคเอ็มอายุ 20 ปีได้อุปสมบทพร้อมกับญาติอีกหนึ่งนาค ซึ่งไฮไลท์ของงานนะคะเจ้าภาพได้มีการนำธนบัตรใบละ100 บาทรวมมูลค่า 200,000 บาทนำมาเป็นเงินโปรยทานก่อนที่นาคจะเข้าโบสถ์โดยได้มีการใช้ปืนยิงธนบัตรแจกเงินให้กับชาวบ้านที่เข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ซึ่งทางพ่อของนาคเองก็ได้เปิดเผยนะคะว่าครอบครัวเราเป็นนักธุรกิจที่สร้างพลังงานในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว ด้วยความรักที่มีให้กับลูกชายเพียงคนเดียวและตั้งใจว่าจะจัดงานบวชให้กับลูกชาย ตั้งใจมานานแล้วว่าจะแจกทานให้กับพี่น้องชาวบ้านที่มาร่วมงานโดยคิดเตรียมงานมานานกว่า 6 เดือนแล้วซึ่งไม่ได้แจ้งให้ชาวบ้านทราบเลยว่าจะแจกทานเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อยากจะให้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่มางานบวช รู้สึกตื้นตันใจและปลื้มใจมากที่ได้บวชลูกชายจึงได้นำธนบัตรใบละ100 บาทมูลค่ารวม 200,000 บาทมาโปรยทานโดยการใช้วิธีใช้ปืนยิงธนบัตรยิงแจกในทุกมุมของโบสถ์ให้กับคนที่มาร่วมงานบวช ส่วนทางด้านแม่ของนาคเองก็เปิดเผยนะคะว่าตนรู้สึกดีใจที่ได้บวชลูกชายและยิ่งดีใจขึ้นไปอีกเมื่อมีชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเมื่อเห็นสีหน้าของชาวบ้านที่มีความดีใจที่ได้รับเงินโปรยทานตนเองก็รู้สึกอิ่มบุญและเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ เพราะเนื่องจากการโปรยทานมูลค่า 200,000 บาทในงานครั้งนี้แล้วยังมีการนำรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์กว่า 50 คันจากจังหวัดชลบุรีมาร่วมขบวนแห่นาคอย่างยิ่งใหญ่พร้อมด้วยรถแห่ชื่อดังก็มาร่วมแสดงภายในงานอีกด้วยตนภูมิใจอย่างมากที่ได้จัดงานบวชให้กับลูกชายค่ะ